วันนี้มีความคืบหน้าในประเด็นเรื่องของคดีฆาตกรรมป้ากบ หรือว่าป้าบัวผันที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เหตุการณ์นี้นะครับก็เกิดขึ้นมาหลายวันแล้ว แต่ว่าก็ยังคงมีความคืบหน้าปรากฏให้เห็นอยู่ พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เหตุการณ์แรกที่วัยรุ่นกลุ่มนี้ลงมือที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญและทำให้เกิดความสูญเสียในพื้นที่ ก็มีรายงานเพิ่มเติมจากทางด้านคุณกันจอมพลังนะฮะได้ออกมาเผยวีรกรรมของกลุ่มเนี่ยครับบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ารอดมาได้ยังไงถึงทุกวันนี้ ลงไปแค่วันเดียว ชาวบ้านตบเท้ามาร้องว่าถูกแก๊งลูกตำรวจเนี่ยรังแกเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นน้องอายุ
ค่ะ
สิบสอง ถูกแก๊งลูกตำรวจรุมข่มขืนและอนาจารมีเด็ก สิบหก ถูกกระทำอนาจารสาวประเภทสอง ถูกดักทำร้ายตอนกลางคืน คุณกันบอกว่าผมพยายามจะตั้งคำถามในใจว่าทำไมถึงปล่อยให้แก๊งลูกตำรวจในพื้นที่นี้น่ะเหิมเกริมและทำตัวเละเทะกันได้ขนาดนี้ พ่อแม่ไม่ทราบจริงๆหรือเปล่า